สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนประจำสัปดาห์วันที่ 23 ถึง 27 มิถุนายนนะคะ ในส่วนของตลาดอนุพันธ์สัปดาห์นี้เนี่ยเราก็ยังมองว่าตัว Safety Index Future แล้วก็ Brent Crude Oil Future เนี่ยยังน่าจะเป็นสินค้าที่สร้างกำไรให้กับนักลงทุนได้ต่อเนื่องนะคะจากสัปดาห์ก่อน มองในส่วนของตัวปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อทิศทางของตัว Set 50 แล้วก็ Set 50 Index Future กันก่อนนะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของผลการประชุม FOMC รอบล่าสุดนะคะ ที่ ก็ดูไม่ได้สร้างความประหลาดใจให้กับนักลงทุน เนื่องจากว่ายังคงเห็นการเดินหน้าปรับลดในเรื่องของวงเงิน QE หรือว่าการเข้าซื้อสินทรัพย์นะคะ ก็ลงมาอีก 10,000 ล้านเหรียญต่อเดือนนะคะ มาอยู่ที่ระดับ 3.5 หมื่นล้านเหรียญต่อเดือนเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์ นอกจากนี้เองก็ยังคงในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับต่ำต่อไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีการส่งสัญญาณว่าจะเริ่มปรับขึ้นในส่วนของอัตราดอกเบี้ยดังกล่าวเมื่อใดนะคะ มีเพียงแต่คาดการณ์ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยในระยะยาวว่าอาจจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาที่ระดับ 1.4% ในปี 2015 นะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นไปตามลำดับ ทั้งนี้เนี่ยก็ยังส่งผลให้ในเรื่องของเม็ดเงินลงทุนเนี่ยไหลเข้าไปเก็งกำไรในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้นแล้วก็ในส่วนของตลาดสินค้าโภคภัณฑ์อยู่นะคะ โดยทางเฟดเองเนี่ยก็มองว่า ในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเองแม้ว่าจะมีการปรับลดในเรื่องของตัวเลข GDP ปีนี้ลงมานะคะอยู่ที่ระดับ 2.1% ถึง 2.3% จากประมาณการครั้งก่อนที่ระดับประมาณ 2.9% ก็ตาม แต่ก็ยังมองว่าประมาณการในปี 2015 และ 2016 เนี่ยก็ยังน่าจะอยู่ที่ระดับเดิม โดยมองเศรษฐกิจยังมีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นไปได้ต่อเนื่องนะคะ ก็คงจะต้องติดตามในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐกันต่อนะคะ ก็ยังคาดหวังในเชิงบวกจากตัวเลขในหลายๆภาคส่วนนะคะ โดยเฉพาะตัวเลขในภาคที่อยู่อาศัย แล้วก็ในเรื่องของยอดสินค้าคงทนนะคะ ที่จะมีการรายงานออกมาสัปดาห์นี้ นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของจีนเองก็มองว่านักลงทุนคงจับตาในเรื่องของตัวเลขในภาคการผลิตจาก HSBC นะคะ ก็มองแล้วเนี่ยก็ดูยังมีความคาดหวังว่าตัวเลขเศรษฐกิจจากประเทศมหาอำนาจทั้งสองเนี่ยน่าจะช่วยหนุนบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นในฝั่งเอเชีย แล้วก็ในส่วนของตลาดหลักๆอย่างสหรัฐแล้วก็ยุโรปได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การรายงานตัวเลขออกมาที่ ถ้าผิดออกไปจากที่คาดการณ์กันเอาไว้ว่าจะออกมาสดใสเนี่ยก็คงจะสร้างความผันผวนต่อทิศทางของตลาดหุ้นได้ไม่น้อยนะคะเช่นเดียวกับในเรื่องของสถานการณ์ความรุนแรงในอิรักที่ยังยืดเยื้อต่อเนื่องมาในสัปดาห์นี้นะคะก็ คงต้องจับตาดูว่าจะเห็นความรุนแรงเพิ่มขึ้นหรือเปล่าขณะที่ฝั่งสหรัฐเองเนี่ยก็ดูมีความเตรียมพร้อมเหมือนกันที่จะ เข้าโจมตีในส่วนของกลุ่มกบฏถ้ามีความจำเป็นนะคะ ถ้าข้ามกลับมาดูปัจจัยภายในเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าความคืบหน้าในเรื่องของมาตรการเศรษฐกิจจากทางคสช.เนี่ยตลาดก็ดูจะตอบรับไปในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าก็คงยังคาดหวังว่าจะมีอะไรออกมาเพิ่มเติมซึ่งจะเป็นแรงหนุนต่อหุ้นที่ได้รับประโยชน์โดยเฉพาะ ในส่วนของการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเองหลังจากที่ทาง BOI เนี่ยได้มีการอนุมัติโครงการมูลค่ากว่า 1.2 แสนล้านบาทไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะแล้วก็ ในช่วงต้นสัปดาห์ก็จะมีในส่วนของการ e-auction โครงการรถไฟฟ้ารางคู่นะคะก็ในส่วนของกลุ่มรับเหมาเนี่ยน่าจะมีการดีดตัวขึ้นรับในเรื่องของมาตรการ ดังกล่าวแล้วก็ในส่วนของการประมูลที่เกิดขึ้นนะคะส่วนกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็คงจะได้ รับแรงหนุนด้วยเช่นกันนะคะส่วนถ้าดูกลุ่มอื่นๆนะคะที่น่าจะเป็นตัวผลักดันตัว SET50 เนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มพลังงานแล้วก็กลุ่มแบงก์ มองว่าอาจจะต้องจับตาประเด็นที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการปรับโครงสร้างทางพลังงานนะคะจากทางคสช.ว่าจะกลับมาเป็นประเด็นถ่วงหรือไม่หลังจากที่ราคาน้ำมันเนี่ยที่ดีดตัวขึ้นมาด้วย ความวิตกเกี่ยวกับอุปทานน้ำมันจากอิรักเนี่ยเป็น ปัจจัยหนึ่งที่ช่วยหนุนตัวหุ้นกลุ่มพลังงานในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะส่วนกลุ่มสื่อสาร มองว่าน่าจะต้องตามดูต่อนะคะหลังจากที่มีการพักตัวไปด้วย ประเด็นในเรื่องของ 4G ที่ชะลอการประมูลนะคะแล้วก็มีการพิจารณา กลับมาพิจารณากันต่อก็ทำให้ ผลกระทบต่อ กลุ่มสื่อสารเนี่ยก็เป็นแรงกดดันต่อทิศทางตัว SET50 ในสัปดาห์ก่อน มองสัปดาห์นี้นะคะก็คงจะต้องดูว่าจะมีการเล่นประเด็นเรื่องของภาษี Capital Gain หรือว่าการลงทุนในตลาดหุ้นในระยะสั้นหรือเปล่านะคะอันนี้ก็อาจจะเข้ามารบกวนการเคลื่อนไหวของตัว SET50 ที่มองว่ายังน่าจะลุ้นฟื้นตัวได้ถ้ามีประเด็นบวกจากทางคสช.เพิ่มเติมนะคะแล้วก็มีในเรื่องของแรงซื้อของนักลงทุนในประเทศโดยเฉพาะกลุ่มสถาบันเองที่อาจจะมี Window Dressing เข้ามาด้วยนะคะ ก็น่าจะช่วยประคองการอ่อนตัวลงของตัว SET50 ในระหว่างสัปดาห์ได้เหมือนกันแม้ว่าในเรื่องของเม็ดเงินลงทุนจากนักลงทุนต่างชาติเนี่ยอาจจะดูแล้วอยู่ในลักษณะที่มีการโยกเงินไปพักอยู่ในตลาดตราสารหนี้มากกว่านะคะมากกว่าที่จะเป็น ในส่วนของการไหลออกอย่างจริงจังนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คงต้องดูการอ่อนค่าของค่าเงินบาทด้วยนะคะว่าจะกลับมาอ่อนค่ามากขึ้นหรือเปล่าซึ่งจะกระตุ้นในส่วนของแรงขายของนักลงทุนต่างชาติเหมือนกันในส่วนของตลาดหุ้นในบ้านเรานะคะก็มองว่า SET50 เองเนี่ยสำหรับสัปดาห์นี้คงจะแกว่งตัวผันผวนค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่าถ้าย่อตัวลงไปแล้วไม่หลุดระดับ 970 จุดก็ยังลุ้นให้มีการดีดกลับขึ้นไปทดสอบแถวแถวไฮที่ระดับ 994 จุดอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าไม่ผ่านบริเวณดังกล่าวก็อาจจะมีย่อตัวกลับลงมาได้อีกรอบเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคงต้องดูที่ระดับ 970 จุดด้วยนะคะถ้ามีประเด็นลบเข้ามาแล้วก็ทำให้หลุดลงไปเนี่ยมีโอกาสไหลลงต่อค่อนข้างมากไปที่ระดับ 958 จุดนะคะ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนจึงแนะนำให้เข้าไป เก็งกำไรโดยเปิดสถานะลองตัว S50 U14 นะคะที่ระดับ 975 จุด โดยทั้งนี้ก็ มองว่าน่าจะเปิดโอกาสในการจะไปทำกำไรที่ระดับ 989 จุดหรือว่าสูงกว่านั้นนะคะโดยตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุดระดับ 965 จุดลงมาแล้วก็จะเป็นจังหวะในการเข้าเปิดสถานะ short ตามไปทำกำไรที่ระดับ 955 ถึง 950 จุดสำหรับการป้องกันความเสี่ยงในฝั่ง การเข้าเปิดสถานะ short นะคะให้ตัดขาดทุนเหนือระดับ 970 จุด ในฝั่งของตัว ราคาน้ำมันนะคะก็คงต้องบอกว่าประเด็นในเรื่องของอิรักเนี่ยคงจะมีน้ำหนักมากที่สุดนะคะหลังจากที่ในส่วนของกลุ่มกบฏเองเนี่ยยังเดินหน้าเข้ายึดเมืองต่างๆนะคะแล้วก็ในส่วนของการปิดล้อมแหล่งผลิตน้ำมันทางตอนเหนือใกล้กรุงแบกแดกนะคะก็เป็นประเด็นที่ทำให้ นักลงทุนยังคงมีความวิตกกังวลว่าจะกระทบต่ออุปทานน้ำมันจาก ฝั่งอิรักนะคะแล้วก็ อาจจะเห็นสถานการณ์รุนแรงมากขึ้นถ้าสามารถยึดได้ในส่วนของแหล่งน้ำมันแล้วก็ในส่วนของการจะเข้าไปยึดกรุงแบกแดกซึ่งเป็นเมืองหลวงนะคะของอิรักอาจจะกระทบไปจนถึงในส่วนของแหล่งน้ำมันทางตอนใต้นะคะของอิรักซึ่งในส่วนของอิรักเองเนี่ยก็มีการส่งออกน้ำมันมากกว่า 3 ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะก็ ถือว่าเป็นผู้ ส่งออกน้ำมันรายใหญ่อันดับ2ของ OPEC นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของท่าทีของสหรัฐเองที่มีการออกมาประกาศว่าจะส่งในส่วนของที่ปรึกษาทางทหารราว300 คนนะคะเข้าไปในส่วนของอิรักเพื่อช่วยเหลือในเรื่องของ การที่จะจัดการกับกลุ่มกบฏเองแล้วก็พร้อมที่จะโจมตีทางอากาศถ้ามีความจำเป็นเนี่ยก็ดูแล้วเพิ่มความตึงเครียดให้กับสถานการณ์ในอิรักแล้วก็ความวิตกกังวลที่มีต่อ สถานการณ์ซึ่งจะส่งผลกระทบต่ออุปทานน้ำมันจากอิรักนะคะก็เป็นแรงผลักดันให้ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ในสัปดาห์ก่อนนะคะก็พุ่งขึ้นทำจุดสูงสุดในรอบกว่า9เดือนนะคะแล้วก็มองว่ามีโอกาสจะเดินหน้าปรับตัวขึ้นได้ต่อถ้าสถานการณ์ดูยังคงมีความตึงเครียด นอกจากนี้เนี่ยถ้ามองในเรื่องของ การขยายตัวของอุปสงค์น้ำมันจากฝั่งสหรัฐเองเนี่ย ก็ดูแล้วน่าจะต้องติดตามในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจก็มองว่ายังคาดหวังในเชิงบวกนะคะแล้วก็ถ้าดูในเรื่องของสต็อกน้ำมันเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะเห็นสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐใน สัปดาห์ถัดๆมานี้เนี่ย ปรับตัวลดลงนะคะแล้วก็ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงเข้าสู่ฤดูร้อนที่จะมีการใช้ในส่วนของรถยนต์ค่อนข้างมากนะคะก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะหนุนในเรื่องของสต็อกน้ำมันเองที่ปรับตัวลดลงแล้วก็เป็นบวกต่อราคาน้ำมัน ดิบในสหรัฐแล้วก็ในส่วนของราคาน้ำมันใน ยุโรปนะคะ มองในส่วนของจีนเองก็ดูแล้วแม้ว่าทางการจีนอาจจะออกมาเปิดเผยว่าไม่น่าจะมีในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ออกมานะคะเพราะมองว่าเศรษฐกิจจีนก็ยังดูมีเสถียรภาพอยู่แต่ว่า ดูแล้วคงต้องจับตาในเรื่องของตัวเลขการผลิตของจีนนะคะหลังจากที่ เดือนก่อนเนี่ยมีการขยับตัวขึ้นมาในส่วนของตัวเลขของ SSBC แม้ว่าจะยังอยู่ในระดับต่ำกว่า 50 จุดซึ่งเป็นตัวที่ กำหนดว่าถ้าระดับต่ำกว่า 50 จุดเนี่ยมองว่าในเรื่องของการผลิตเนี่ยยัง อยู่ลักษณะที่ชะลอตัวอยู่นะคะก็ยังไม่ได้สะท้อนภาพการขยายตัวของเศรษฐกิจแต่ว่าถ้าตัวเลขดีขึ้นตามลำดับเนี่ยมองว่าคงจะหนุนในเรื่องของ การคาดการณ์เกี่ยวกับอุปสงค์จากในส่วนของผู้ บริโภครายใหญ่อันดับ2อย่างจีนเหมือนกันนะคะในเรื่องของน้ำมันเองเนี่ยก็มองแล้วดูราคาน้ำมันดิบเบรนท์ผ่านระดับ 115 เหรียญขึ้นมาเนี่ยก็มีลุ้นค่อนข้างมากที่จะปรับตัวขึ้นไปทดสอบระดับ 117 ถึง 118 เหรียญต่อไปนะคะ ทั้งนี้ก็คงต้องดูในเรื่องของสถานการณ์ในอิรักถ้ายังดูไม่ได้คลี่คลายลงค่ะ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยจึงมองว่าการเข้าเปิดสถานะในฝั่งรองตัว BRN14 ยังคงมีความได้เปรียบอยู่นะคะก็มองจุดที่เข้าไปเปิดสถานะที่ระดับ 3,735 บาท แล้วก็วางเป้าหมายทำกำไรบริเวณ 3,795 ถึง 3,810 บาทนะคะ ตัดขาดทุนถ้าหากว่าปรับตัวลงหลุดระดับ 3,680 บาทลงมานะคะ ก็ฝากเอาไว้ในส่วนของการลงทุนใน Safety Index Future แล้วก็ Brent Crude Oil Future นะคะ แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ